ถ้าอร่อยขึ้นมานี่รวยไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยบอกไว้ก่อน
<laughs> ไม่ได้กินหรอก
เฮ้ยอร่อยเลยอร่อยจนกูไม่อยากเอามาทำอะไรเลย สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วช่องแพะแทะโฟมวันนี้เรามีของเล่นใหม่ภูมิใจนำเสนอคือเครื่องทำโซดา เครื่องเนี้ยผมเคยใช้ตั้งแต่ตอนผมเด็กๆอยู่พ่อผมเคยทำน้ำอัดลมให้กินมันก็จะเอาน้ำอะไรก็ไม่รู้มาทำเป็นน้ำอัดลมตอนเด็กพ่อผมก็จะเอาพวกน้ำเขียวน้ำแดงมาทำแต่พอวันนี้เราโตขึ้นแล้วเราก็มีความอยากลองว่าน้ำอะไรก็ตามแต่มาทำเป็นน้ำอัดลมมันจะอร่อยทุกอย่างหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเอาน้ำอะไรมาทำน้ำอัดลมกันบ้างอย่างแรก นี่โออิชิอ่ากินทีมันจะมีไอตัวเขาเรียกอะไรนะเคียวโฮเป็นคล้ายๆวุ้นมะพร้าวหรือเปล่าไม่แน่ใจใช่บอกว่าเออวุ้นมะพร้าวแล้ววิตามินซีต่อไปก็เดิมแมนซัมน่าจะเคยกินกันผมว่าตัวนี้น่าจะอร่อย ไอตัวนี้จริงๆไอหมวยอยากกิน ตัวต่อไปน้ำมะพร้าวมาลีโคโค่อันต่อไปน้ำผักรวมโอวัลตินดูดิอันไหนจะ work ไม่ work สุดท้ายอันนี้กินได้วะเครื่องดื่มไอตัวเว โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มทำทีละอย่างกันเลยดูซิว่ามันจะเป็นไงไปกัน โอเคเดี๋ยวเรามารู้จักกับเครื่องทำโซดานี้ก่อนแล้วกัน
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่าไม่ได้นอนหรอกครับจ่าไม่ได้นอนหรอกครับจ่า
มันก็จะมีขวดมีตัว nozzle หัวฉีดเข้าไปข้างในแล้วก็จะมีตัวฝากดตัวฝาปิด cap หลังจากที่เราเสร็จแล้วเรากินได้แล้วก็อันที่ส่วนประกอบสำคัญเลยก็คือตัวแคปซูลแก๊ส มันมีทั้งหมดสิบอันผมทดลองเล่นไปแล้วหนึ่งอันนี่แคปซูลแก๊สก็จะเป็นประมาณนี้เวลาใช้ก็ใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็อัดเข้าไปพออัดเข้าไปปุ๊บมันแก๊สมันก็จะระเบิดฟู่ลงไปข้างล่างก็จะทำให้ข้างในเป็นน้ำอัดลม แก๊สที่ใช้มันก็จะเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์คุณสมบัติก็คือทำให้ซ่าแล้วก็เกิดอุณหภูมิเย็นขึ้นเดี๋ยวมาลองดูกันน้ำแรกจะเป็นไงบ้างอย่างแรกตัวนี้เลยที่เราบอกไปโออิชิกินทีตัวนี้วิตามินซีสูงน่าจะอร่อยตัวนี้ข้างในจะมีวุ้นมะพร้าวดูดิว่าจะเป็นยังไงเขาทาไหมเขาทา วิธีทำง่ายๆเอาใส่ลงไปแต่จริงๆมันจะมีระดับบอกอยู่นะว่าหนึ่งแคปซูลมันจะทำให้น้ำมันซ่าได้อยู่ตรงนี้แต่ว่าไม่เต็มก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง อุ้ยแหย่ไม่ถึงอะ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะ work ไม่ work มันจะซ่าได้หรือเปล่าเพราะมันแหย่ไม่ถึง งานเข้าแล้วไงไม่ได้คิดถึงแต่ไม่เป็นไรลองดูไม่ถึงก็ไม่ถึงน่าจะซ่าได้แหละ โอเค หนึ่ง สองสาม โอเค เราก็จะได้ตัว โออิชิ กินทีที่เป็นน้ำอัดลมมาดูกันว่า work หรือไม่ work เราทำการเขย่าให้เข้ากันระหว่างแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับตัวเครื่องดื่มที่เราจะมากินกัน หนึ่งหลอดใช้ได้หนึ่งครั้ง เครื่องนี้รวมหลอดด้วยผมซื้อมาประมาณสาม อุ้ย <laughs> เกือบเกือบเกือบไปเกือบไม่ได้แดกแล้วเกือบไม่ได้แดกแล้ว
แดกไม่ได้นะ
อุ้ยแล้วกูจะได้แดกไหมเนี่ยสงสัยตะกี้เขย่าเยอะเกินไปอ่ะเราทำการเขย่าให้เข้ากันระหว่างแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับ โอเค ฟองเริ่มสงบแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆให้อากาศมัน leak ออกมันก็เหมือนน้ำอัดลมทั่วๆไปแหละโอ้ตะกี้เราไปเขย่ามันงานเราไม่ได้ทิ้งมันไว้นานเราเรียก จะได้แดกไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอันต่อไปเราจะเขย่าน้อยลงอันนี้เราสงสัยเขย่าเยอะไปหน่อยเพื่อนๆที่ดูทางบ้านจะได้รู้ไงว่ามันอัดลมจริงๆรู้เห็นเลยว่าเนี่ยตอนนี้ฟองขึ้นเต็มฟอดเลยกับใส่ผงซักฟอก แน่
<laughs> ไม่ได้กินหรอก
เฮ้ย โอเคตอนนี้มันก็สงบละยอมให้เรากินได้ละว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยรสชาติเหมือนเดิมเอ้ยกลิ่นเหมือนเดิมนะกลิ่นไม่มีการเปลี่ยนแปลง อร่อยแต่ลืมไปมันต้องใส่น้ำแข็งอะถ้าใส่น้ำแข็งกันน้ำอัดลมใส่น้ำแข็งมันจะอร่อยกว่านี้ เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีน้ำแข็ง อร่อยขึ้น สรุปเลยอร่อยขึ้นแต่กี้ชิมรสเดิมๆหน่อยนึงอร่อยขึ้น อันแรกให้ผ่าน โอเคน้ำสองเอ้ยไม่ใช่ดิน้ำต่อไปบอกน้ำสองฟังดูแล้ว แมนซัมกินแล้วจะได้มีน้ำสองเดี๋ยวผมขอลองชิมรสชาติแบบไม่ได้ทำให้เป็นโซดาก่อนเขาบอกว่าเป็นเครื่องดื่มสำหรับผู้ชายเพราะมันผสมซิงค์ มันจะคาวๆหน่อยนะแมนซัม โอเคครับหลอดที่สองเดี๋ยวเรามาลองดูว่าแมนซัมเมื่อทำเป็นน้ำอัดลมแล้วรสชาติจะเป็นยังไงโอเคหนึ่งสองสาม โอเคก็ใส่จนหมดเรียกใส่หมดนะครับตะกี้เรามีประสบการณ์แล้วถ้าเราเขย่าแรงมันจะฟู่เยอะเราก็ค่อยๆกิ้งมันไป ให้มันไปทั่วๆกันโอเคแล้วครับทุกคนต่อไปเราจะมาลองกันว่าเครื่องดื่มแมนซัมเมื่อทำให้เป็นน้ำอัดลมรสชาติจะเป็นเช่นไรโอ้โหอันนี้ใส่นั่นเลย มันแรงของมันแรงของมันแรงของมันแรงฮะเราเรามีประสบการณ์แล้วแค่นี้เองโหมันไม่ซ่าเท่าที่ผมทำรอบแรกอ่ะอาจจะเพราะว่าค่อนข้างรีบค่อนข้างรีบตอนที่อัดแก๊สลงไปแก๊สยังอาจจะบ่มไม่นานมากความซ่าเลยไม่เยอะเท่าไหร่นี่เห็นไหมมันซ่า โอเคเดี๋ยวเรามาลองกินกันดู อันนี้ไม่อร่อย มันขาวๆอ่ะบางคนอาจจะชอบก็ได้นะแต่เป็นแบบไม่ซ่าผมว่ามันดีของมันอยู่แล้ว อันนี้ผมให้ไม่ผ่าน มันซ่อมกินเดิมๆดีอยู่แล้วอย่าหาทำ ต่อไปน้ำมะพร้าว มันซ่อมไม่โอ ทำใจไม่ได้ โอเคตัวน้ำมะพร้าวตัวนี้เป็นออกแนวน้ำมะพร้าวที่ไม่ได้ปรุงแต่งจะออกแนวหอมๆแต่มันจะไม่ได้หวานมาก ใครเคยกินบ้างน้ำอัดลมน้ำมะพร้าวเออถ้าอร่อยขึ้นมานี่รวยไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยบอกไว้ก่อน โอเคอัดแก๊สสนุกกว่าแก๊สหลอดละสิบกว่าบาทอะคลิปนี้เอาไปเอามาใช้ตังค์เยอะเหมือนกันนะค่าน้ำไม่รู้กี่ขวดที่ซื้อมาแล้วค่านี้อีกใครบอกทำคลิปอยู่บ้านแล้วไม่ได้ใช้ตังค์โอ้ยออกไปข้างนอกยังได้กินอะไรอร่อยอร่อยทำคลิปอยู่บ้านนี่ทำคลิปให้มันน่าสนใจไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนี่มาทำเล่นอะไรกันอีกแล้วเนี่ยโอเคน้ำอัดลมรสมะพร้าวลุยเลย เหมือนมันจะไม่ถึงเท่าไหร่อ่ะ เหมือนมันจะพ่นไปไม่ถึงในน้ำเท่าไหร่อ่ะเหมือนมันน้ำมันน้อยไปมันจะ work ป่าวคราวเนี้ยน้ำอ่ะมันถ้าสังเกตดูอ่ะมันจะไปไม่ถึงตัวหัวสเปรย์หัวหลอดฉีดคาร์บอนไดออกไซด์มันจุ่มไม่ถึงน้ำผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าอันเนี้ยมันจะซ่าไม่ซ่าเพราะว่ามันไปไม่ถึงจริงๆ โอเคเดี๋ยวเราลองดู เดี๋ยวลองดู ผมว่ามันไม่ซ่าแน่เลยอ่ะ ก็พอได้อยู่นะ เหมือนพอมันพอมันเพิ่มความซ่ามันจะมีรสเปรี้ยวแป่งๆมานิดนึงอ่ะน่าจะเป็นรสของแก๊สอ่ะมันเลยมันแปลกๆโอเครู้ละทำไมเขาถึงไม่ทำขายเหมือนเดิมน้ำมะพร้าวแดกอย่างน้ำมะพร้าวของมันดีแล้วอย่าหาทำถ้าอร่อยขึ้นมานี่รวยไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยบอกไว้ก่อน โอเคผ่านไปแล้วสำหรับสามเครื่องดื่มน้ำอัดลมที่ไม่มีขายต่อไป นมโอวัลติน อันเนี้ยบอกเลยกินเฉยๆอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องไปหาทำเนี่ยอร่อยแน่แต่ก็ไม่เคยมีใครทำงานน้ำอัดลมกลิ่นนมช็อกโกแลตต้องรวยสักน้ำอ่ะเอ๋มันต้องอร่อยสักอันสินะมันจะไม่อร่อยทุกอย่างที่เราคิดไว้เลยเหรอ เดิมแน่เลยหลอดไม่ถึง น้ำอัดลมกลิ่นโอวัลตินเราจะเริ่มทำณบัดนี้ น้ำอัดลมกลิ่นโอวัลตินถ้ามันอร่อยขึ้นมางานนี้รวยเอ้ยบางทีโอวัลตินอาจจะผ่านก็ได้ใครไปรู้ใช่ไหมเด็กๆก็ชอบโอวัลตินเด็กๆก็ชอบน้ำอัดลมเนี่ยของที่เด็กๆชอบถ้าเราทำขายเราต้องรวย เละเทะเหนียวหมดเลยโอวัลติน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำอัดลมกินโอวัลตินจะพังหรือจะปังเฮ้ยอันนี้ตั้งความหวังไว้สูงมากเลยนะ เฮ้ยแปลกว่ะพอเป็นนมอ่ะเหมือนมันไม่ทำปฏิกิริยากับไอตัวคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่เลยคือฟองมันจะไม่แบบว่าเยอะแยะเหมือนกับไอน้ำตัวอื่นเลยมันดูฟองมันจะละเอียดละเอียดมันจะไม่แบบว่าซูซ่าซูซ่าเท่าไหร่โอเคกินยังเหมือนเดิมแต่ซ่าไม่ซ่าเดี๋ยวลองดู อย่าหาทำ มาสู่ตัวต่อไปเครื่องดื่มน้ำอัดลมชิ้นที่ห้าน้ำผลไม้ทิปโก้เหมือนตอนเปิดรายการบอกว่าเป็นมาลีทิปโก้ช่างหัวมันเถอะยังไงเราก็เสียตังค์ซื้อมาอันนี้อีกอันหนึ่งถือเป็นความหวังหมู่บ้านมันน่าจะอร่อย เดี๋ยวผมขอลองชิมก่อนรสชาติก่อนที่จะอัดแก๊สลงไป อร่อยเลยอร่อยเลยอร่อยจนกูไม่อยากเอามาทำอะไรเลย <laughs> โอ้ยจะเข้าท่าไหมเนาะยังไม่เข้าวินสักทีมันมีเข้าแค่ไอตัวชาเขียวอันเดียวไม่ได้นะเอ๋มันต้องมีทั้งสองสามอย่างทีที่เข้าท่าสิโอ้ยทำคลิปตั้งหลายอันจะอร่อยแค่อันเดียวมันดูเสียชื่อ มันไม่ดีนะอันนี้ขอลองใส่ให้มันบอกว่าเออ เกือบเต็มอ่ะ ให้มันถึงขีดอะเขาอ่ะไม่ถึงขีดสักทีอ่ะ โอเคอันนี้จุ่มมิดด้ามได้ละ เรามาดูกันว่ามันจะ work หรือไม่ work ผมว่า work มันต้อง work สิ มันต้องดีหน่อยสิ รวมผักผลไม้บรอกโคลี formula สูตรวิตามิน A C E บี หนึ่ง บี สอง นายคิดเหมือนฉันไหมล่ะ บี หนึ่ง ฉันคิดเหมือนนายเลย บี สอง ได้เวลาแดกแล้วสิ โอ้โห เสียงรันจวนใจมาก โอเค เรามาดูกัน เฮ้ยแต่พูดถึงอ่ะ ถ้าเราสังเกตดีๆอ่ะ น้ำแต่ละตัวมันมีความเป็นโซดาไม่เท่ากันนะ มีความซ่าไม่เท่ากันที่หลังจากที่ทำแล้วอ่ะ เหมือนแมนซ่ามันจะมีปฏิกิริยาซ่าเยอะที่สุด น้ำมะพร้าวเลยเหมือนน้ำผักกับไอตัวนมอ่ะ จะไม่ค่อยทำปฏิกิริยาเท่าไหร่ จากที่ลองสังเกตดูนะ ไอ้อันนี้ผ่าน อร่อยเลย กินได้เลย เฮ้ย อันนี้ผ่าน อันนี้ผ่านเลย ทำขายรวย โอเค ก็ ท้ายละ ทำไมแขนกูดำอย่างวะ มีฮาคิโอ้โห มีฮาคิเครื่องฮาคิด้วยมันดำอะไรขนาดนี้วะ ก็สุดท้ายก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับเครื่องดื่มน้ำอัดลมจากน้ำหลากหลายชนิดสูตรแพะแทะโฟม ขอบอกว่าถ้ามันเป็นพวกน้ำผลไม้ผมว่าโอเค น้ำผลไม้ไม่มีรสหวานมีรสเปรี้ยว และเนื้อเนื้อสัมผัสไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นนมอ่ะโอเคเลย แต่อะไรที่มันเป็นนมใส่ลงไปอ่ะผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มันมีความมันมันนมนมเงี้ยจะรสชาติไม่ค่อยไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกน้ำผลไม้ พวกน้ำส้ม น้ำพวกนี้เขาทำกันแล้วแหละ จริงๆแล้วอะไรอร่อยเขาลองทำมาให้เรากินกันเราหมดแล้วน้ำส้มน้ำสตรอเบอรี่น้ำอะไรพวกเนี้ยอะไรที่เขาไม่ทำก็อย่าไปหาทำเลยเนาะ อืมโอเค ส่วนน้ำเขียวน้ำแดงเฮฮูบอยพวกเนี้ย ชงไปเลยอร่อยแน่นอน เขาก็ทำกันอยู่แล้วแหละ เออสรุปง่ายๆว่าอะไรที่เขาไม่ทำก็อย่าหาทำอะไรที่เขาทำก็ทำกันไป ก็อร่อยอยู่แล้วเนาะเราแค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ คนจริงกินนม ไปเร็ว